สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผากาฬสินธุ์ พื้นที่ที่เราจะพาคุณไปค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดินอีสาน ความเร้นลับที่ถูกซ่อนอยู่ในตำนาน และพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะเปลี่ยนอนาคตของเราไปตลอดกาล วันนี้เราจะมาพร้อมกับเรื่องราวที่หนักแน่นที่สุดเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่เริ่มต้นจากคำทำนาย ที่ไม่ได้มาจากนักเศรษฐศาสตร์ ไม่ได้มาจากนักการเมือง แต่มาจากพระอริยสงฆ์ผู้ทรงญาณบารมีแห่งยุค อย่างหลวงปู่ศิลาสิริจันโท คำทำนายที่ชี้ชัดว่าแผ่นดินอีสานที่หลายคนมองว่าแห้งแล้งและยากจน จะกลับกลายเป็นสองจังหวัดที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โปรดรับฟังด้วยความสงบและใช้ปัญญาพิจารณา สิ่งที่หลวงปู่ได้กล่าวไว้ไม่นานมานี้ ไม่ใช่เพียงการพยากรณ์ แต่คือการเปิดเผยกระแสแห่งโลกที่กำลังจะไหลบ่า หลวงปู่ไม่ได้เริ่มต้นจากประเทศไทย แต่ท่านมองทะลุไปยังแกนกลางของความมั่งคั่งที่แท้จริงของโลกใบนี้ ท่านชี้เป้าไปยังประเทศจีน และกล่าวว่านี่คือชาติที่รวยที่สุดในโลกใบนี้ ทำไมต้องจีน ไม่ใช่แค่ตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่หลวงปู่มองเห็นถึงทองคำที่ถูกสะสมไว้อย่างมหาศาล ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ตัวเลขในกระดาษ หรือเงินที่สามารถพิมพ์ขึ้นมาใหม่ได้ นี่คือการกำหนดมาตรฐานความรวยเสียใหม่ ว่าความมั่นคงที่แท้จริงนั้นมันหนักแน่นเพียงใด ท่านยังได้กล่าวถึงประเทศที่มีความมั่งคั่งจากทรัพยากรธรรมชาติ อย่างแคนาดา ที่มีเหมืองแร่ อุตสาหกรรม และความอุดมสมบูรณ์ นี่คือการตอกย้ำว่า ความมั่งคั่งของโลกมาจากสองขั้วหลักๆ คือ อำนาจที่มองเห็น ทั้งทรัพยากรและเทคโนโลยี และอำนาจที่มองไม่เห็น คือทองคำรากฐานที่ซ่อนอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้านสะเทือนยิ่งกว่า คือการที่หลวงปู่ศิลาได้หันมามองที่ประเทศไทย และชี้ตรงไปที่ภาคอีสาน หลวงปู่กล่าวว่า ภาคอีสานจะเป็นพื้นที่แห่งโอกาสและความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตอันใกล้ สองจังหวัดในอีสานจะกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความมั่งคั่ง แต่ก่อนที่ความรู้จะมาถึง เราต้องย้อนกลับไปมองที่รากฐานของแผ่นดินนี้ก่อน ย้อนไปในอดีตกาลหลายร้อยปี หลายพื้นที่ในอีสาน รวมถึงบริเวณวัดสำคัญอย่างวัดหินหมากเป้ง หรือวัดใดก็ตามที่ถูกสร้างขึ้นบนดินแดนโบราณ เคยถูกกล่าวขานว่าเป็นดินแดนเถื่อนและอาถรรพ์ ผู้คนไม่กล้าเข้าไปตั้งรกราก นี่ไม่ใช่คำกล่าวอ้างที่เลื่อนลอย แต่เป็นพลังงานที่เรามองไม่เห็น ลองจินตนาการถึงป่าทึบในยุคโบราณที่มีโขดหินรูปทรงประหลาดตั้งตระหง่านอยู่ ภูมิทัศน์ที่เต็มไปด้วยความดุดันและพลังงานลี้ลับ เชื่อกันว่าพื้นที่เหล่านี้คือที่อยู่ของวิญญาณชั้นสูง เป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดุดัน หรืออาจจะเป็นร่องรอยของอาณาจักรโบราณที่ถูกฝังกลบไปด้วยความพิโรธของธรรมชาติ ตำนานภูผากาฬสินธุ์ก็เช่นกัน หากมองไปยังเทือกเขาภูพาน เราจะเห็นร่องรอยของแร่เหล็กและหินสีแดงที่ผาแดงภูสิงห์ นี่คือหลักฐานว่า ภายใต้ความแห้งแล้งที่เราเห็นนั้น คือขุมทรัพย์แร่ธาตุที่ก่อตัวมานานนับร้อยล้านปี ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์เดินเพ่นพ่าน ดังนั้น พลังงานของแผ่นดินอีสานจึงเป็นพลังงานสองด้าน ด้านหนึ่ง คือความดุดัน อาถรรพ์ ลึกลับ ด้านหนึ่ง คือพลังงานบริสุทธิ์ของธาตุ ดิน หิน และแร่ ซึ่งเป็นรากฐานของความมั่งคั่ง ถ้าดินแดนมันดุดันและเต็มไปด้วยอาถรรพ์แล้ว ความมั่งคั่งจะมาได้อย่างไร คำตอบคือ การชำระแผ่นดินด้วยพุทธานุภาพ นี่คือบทบาทสำคัญของพระอริยสงฆ์สายกรรมฐานที่ธุดงค์เข้าไปในพื้นที่เหล่านี้ ไม่ใช่เพื่อแสวงหาความสงบส่วนตัว แต่เพื่อทำมหาพิธีชำระล้างครั้งยิ่งใหญ่ ย้อนกลับไปดู การสร้างวัดวาอารามในป่าเขาที่ผู้คนไม่กล้าเข้าใกล้ ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยพลังบารมีอย่างมหาศาล เพื่อเจรจา ปราบปราม และเปลี่ยนพลังงานลบให้กลายเป็นพลังงานบวก หลวงปู่ได้เมตตา รับภาระแห่งแผ่นดินไว้บนบ่า ท่านใช้ธรรมะเป็นอาวุธ ใช้สติและสมาธิเป็นเกราะกำบัง ทุกก้าวที่พระอริยสงฆ์ธุดงค์ไป คือการเปิดเส้นทางแห่งความเจริญให้กับผู้คนในรุ่นหลัง การสร้างวัดบนดินแดนอาถรรพ์ก็เหมือนการตอกเสาเข็มทางจิตวิญญาณ เป็นการฝังรากแห่งบุญกุศลไว้ใต้ผืนดินอีสาน เมื่อรากฐานทางธรรมะแข็งแกร่ง ความเจริญรุ่งเรืองทางโลกก็จะตามมา นี่คือกฎแห่งเหตุและผลที่หลวงปู่มองเห็น พลังงานที่เคยถูกใช้ในการปกป้องอาณาจักรโบราณ พลังงานที่เคยเป็นความดุดันของอาถรรพ์ เมื่อถูกแปรสภาพด้วยธรรมะ ก็จะกลายเป็นพลังแห่งการดึงดูดความมั่งคั่งเข้าสู่ภูมิภาคนี้ในที่สุด สองจังหวัดที่ฟ้าลิขิต การประจักษ์แห่งอนาคต เมื่อดินแดนพร้อม เมื่อพลังงานพร้อม ก็ถึงเวลาที่คำทำนายจะแสดงผล คำทำนายเรื่องสองจังหวัดที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนั้น ไม่ได้หมายถึงรวยที่สุดในเชิงเงินทองเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการเป็นศูนย์กลางแห่งโอกาสที่สมบูรณ์แบบที่สุด เราสามารถวิเคราะห์จากบริบทของภาคอีสานที่เปลี่ยนแปลงไปได้ว่า 1. จังหวัดแรก อาจเป็นจังหวัดที่มีรากฐานทางวัตถุและประวัติศาสตร์ที่แข็งแกร่ง จังหวัดที่เป็นประตูสู่โลจิสติก เป็นศูนย์กลางของการค้าและการลงทุน อย่างเช่น ขอนแก่น หรือโคราช จังหวัดที่สอง อาจเป็นจังหวัดที่มีความลับใต้ดิน และพลังงานบริสุทธิ์ที่ซ่อนอยู่ จังหวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับแหล่งทรัพยากร แร่ธาตุ หรือพลังงานทางเลือก อย่างเช่น กาฬสินธุ์ เลย หรือจังหวัดที่มีความสำคัญทางธรณีวิทยาโบราณ แต่ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ กระแสแห่งโอกาสที่หลวงปู่ได้พยากรณ์ไว้ นั่นคือ อีสานจะไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่จะเป็นจุดหมายปลายทางของการลงทุน คนอีสานจะไม่ใช่แค่แรงงาน แต่จะเป็นเจ้าของกิจการและเป็นผู้กำหนดทิศทางเศรษฐกิจ ความรุ่งเรืองจะมาพร้อมกับภัยพิบัติที่ลดลง แผ่นดินที่ได้รับการชำระแล้ว จะอยู่ใต้การปกปักรักษาของเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือสัจธรรมที่ถูกซ่อนไว้ในคำทำนายของหลวงปู่ศิลา ท่านไม่ได้เพียงแต่บอกว่าใครจะรวย แต่ท่านบอกว่าเราทุกคนต้องเตรียมพร้อมที่จะเป็นผู้สร้างความรวยนั้น ภารกิจของผู้คนแห่งแผ่นดิน มรดกแห่งอนาคต เราได้เห็นภาพรวมของความมั่งคั่งที่แท้จริงของโลก เราได้ย้อนไปสัมผัสกับพลังงานอาถรรพ์ของแผ่นดินอีสาน และเราได้ตระหนักถึงอานุภาพแห่งธรรมะของพระอริยสงฆ์ที่ได้เปิดประตูแห่งโชคชะตาให้กับเรา คำทำนายนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่คือสัญญาณเตือน เตือนให้พวกเราทุกคน 1. อย่าทิ้งรากเหง้า เพราะความรวยที่แท้จริงจะมาพร้อมกับจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง 2. ให้เกียรติดินแดน เพราะทุกตารางนิ้วที่เรายืนอยู่ คือขุมทรัพย์ที่สั่งสมมานับล้านปี 3. สร้างความดี เพราะการสร้างบุญบารมีก็คือการสร้างทุนทางปัญญาที่มั่นคงที่สุด แผ่นดินอีสานไม่ใช่ดินแดนแห่งความยากจนอีกต่อไป แต่คือดินแดนแห่งคำทำนาย ที่กำลังรอคอยการก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของความมั่งคั่งและรุ่งเรือง
เรื่องราวของคำทำนายไม่ได้จบลงเพียงแค่ฉากแห่งความรุ่งเรือง เมื่อใดก็ตามที่แสงสว่างแห่งโชคลาภกำลังจะมาเยือน ย่อมมีเงาทอดตามมาเสมอ ความมั่งคั่งมหาศาลที่หลวงปู่ศิลาได้ทำนายไว้นั้น ไม่ใช่เพียงแค่พรจากฟ้า แต่ยังเป็นบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่ที่แผ่นดินอีสานจะต้องเผชิญ จงจำไว้ ทรัพย์สมบัติที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดินอีสานนั้น ไม่ใช่ทรัพย์ที่ไร้เจ้าของ แต่เป็นทรัพย์ในดินที่ถูกปกปักรักษามาตั้งแต่โบราณกาล โดยนาคและเหล่ารุกขเทวดา ที่เคยได้รับคำสั่งจากพระอินทร์ให้ดูแลผืนดินแห่งนี้ไว้ เมื่อถึงเวลาที่ทรัพย์จะถูกเปิดเผย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ก็จะมองดูผู้ที่ได้รับมันด้วยความสงสัย พวกเขาจะเฝ้ามองว่า มนุษย์จะใช้ความมั่งคั่งนี้เพื่อสร้างสรรค์ หรือทำลาย พวกเขาจะเฝ้ามองว่า เมื่อเงินทองไหลบ่ามาสู่สองจังหวัดแห่งคำทำนาย ผู้คนจะยังคงรักษาฮีตฮอย หรือจารีตประเพณี และความอ่อนน้อมของคนอีสานไว้ได้หรือไม่ หากความมั่งคั่งที่เข้ามาทำให้คนอีสานลืมรากเหง้า ลืมเข้าวัดทำบุญ หลงระเริงไปกับวัตถุใหม่ที่เข้ามา จนละเลยความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ และการเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานแห่งอาถรรพ์ที่พระอริยสงฆ์ได้ปราบไว้ ไม่ได้หายไปไหน มันเพียงแค่สงบลงชั่วคราว เพื่อรอคอยโอกาสที่จะกลับมา หากผู้คนทำผิดพลาด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยปกปักรักษา ก็จะเปลี่ยนบทบาทกลายเป็นผู้พิพากษา ที่ลงโทษด้วยการทำให้ความมั่งคั่งนั้น สลายหายไป ดุจเกลือละลายในน้ำ นี่คือเงื่อนไขที่มองไม่เห็นของคำทำนาย ที่หลวงปู่ได้ฝากไว้ ว่าความรวยที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินในบัญชี แต่วัดกันที่ความบริสุทธิ์ของจิตใจ และความมั่นคงในธรรมะ ดังนั้น ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวอีสานในยุคที่กำลังจะรุ่งเรืองนี้ จึงไม่ใช่แค่การสร้างตึกสูง หรือการขุดหาแร่ธาตุ แต่คือการสร้างและรักษาแก่นแท้ของตนเอง รักษาวัดวาอาราม ต้องให้ความสำคัญกับการดูแลศาสนสถาน เพราะนี่คือศูนย์รวมพลังงานบวก ที่พระอริยสงฆ์ได้ทิ้งไว้ให้พวกเขา รักษาความเรียบง่าย ความรวยจะมาพร้อมกับความฟุ้งเฟ้อ แต่คนอีสานต้องจำไว้ว่า ความสุขที่แท้จริง มาจากการใช้ชีวิตที่พอเพียง และการมีน้ำใจต่อกัน รักษาความเชื่อ เคารพต่อสิ่งลี้ลับ ไม่ลบหลู่ต่อตำนานและภูมิปัญญาโบราณ เพราะนั่นคือเกราะกำบังที่จะช่วยปกป้องพวกเขาจากพลังงานที่ไม่ดีงาม ที่ความมั่งคั่งมักจะนำมา แผ่นดินอีสานไม่ได้กำลังจะรวยแบบประเทศจีนที่สะสมทองคำ แผ่นดินอีสานกำลังจะรวยแบบมิติที่3คือรวยด้วยทรัพย์ภายนอก และรวยด้วยทรัพย์ภายในอย่างสมดุล นี่คือโอกาสสุดท้ายที่คนอีสานจะได้พิสูจน์ตนเองต่อโลก ต่อคำทำนาย และต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองแผ่นดิน ว่าพวกเขาคู่ควรกับมรดกอันยิ่งใหญ่นี้หรือไม่
คำทำนายของหลวงปู่ศิลา เมื่ออีสานถูกชี้เป้า จงตั้งใจฟังให้ดีครับ แก่นของเรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากพระอริยสงฆ์ผู้ทรงฌานอย่างหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านมองเห็นถึงกระแสโลกที่กำลังจะเปลี่ยนไป ท่านชี้ให้เห็นว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในธนาคาร แต่อยู่ที่ทองคำที่ถูกสะสมไว้ในประเทศจีน นั่นคือมาตรฐานแห่งความรวยที่โลกกำลังจะกลับไปยึดถือ และเมื่อท่านมองกลับมาที่ประเทศไทย ท่านก็ประกาศด้วยเสียงอันหนักแน่นว่า สองจังหวัดในภาคอีสานจะกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความรุ่งเรืองที่สุดในโลก นี่คือคำทำนายที่สะเทือนแผ่นดิน เพราะอีสานในสายตาของคนภายนอก มักถูกมองว่าเป็นดินแดนแห่งความแห้งแล้ง แต่ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้คำทำนายนี้คือ รากฐานที่ยิ่งใหญ่ของแผ่นดิน แกะรอยตำนาน ดินแดนอาถรรพ์ที่ถูกผนึก เราต้องย้อนกลับไปหลายร้อยปี ก่อนที่ความมั่งคั่งจะมาถึง แผ่นดินอีสานนั้นเต็มไปด้วยอาถรรพ์และพลังงานที่ดุดัน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายแห่ง รวมถึงบริเวณวัดโบราณในป่าลึก เคยถูกเรียกขานว่าเป็นดินแดนเถื่อน ผู้คนไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะเชื่อว่าเป็นที่สถิตของวิญญาณชั้นสูง และเจ้าที่เจ้าทางที่มีฤทธิ์แรง หากใครที่จิตไม่บริสุทธิ์ หรือมีเจตนาโลภเข้าถึงพื้นที่นี้ ย่อมต้องพบกับภัยพิบัติ ความลับที่ถูกฝังไว้ใต้แผ่นดิน ไม่ใช่แค่ซากไดโนเสาร์หรือแร่ธาตุธรรมดา แต่คือขุมทรัพย์ที่ถูกปกปักรักษา โดยเหล่าพญานาคและเทพารักษ์ที่ทำหน้าที่ตามบัญชาสวรรค์ พวกเขาเฝ้ารอคอยถึงเวลาที่เหมาะสม ที่ทรัพย์สมบัติเหล่านี้จะถูกเปิดเผย อานุภาพแห่งธรรมะ การชำระล้างครั้งใหญ่ แล้วอะไรที่เปลี่ยนดินแดนแห่งอาถรรพ์ให้กลายเป็นดินแดนแห่งโอกาส คำตอบคือ มหาบารมีของพระอริยสงฆ์สายกรรมฐานที่ดุดงเข้ามาในพื้นที่นี้อย่างต่อเนื่อง พระคุณเจ้าเหล่านี้ไม่ได้เข้ามาเพื่อแสวงหาสมบัติ แต่เข้ามาเพื่อชำระล้างพลังงานลบด้วยการเจริญสติภาวนา ทุกครั้งที่มีการสร้างวัดบนดินแดนที่ดุดัน นั่นคือการฝังเสาหลักแห่งบุญกุศล และการเปลี่ยนทิศทางพลังงานของแผ่นดิน หลวงปู่ศิลา และพระเกจิผู้ยิ่งใหญ่ในสายธรรมะ ท่านมองเห็นกระแสนี้ ท่านทราบดีว่าทรัพย์ภายนอกจะไม่มาสู่ผู้คน จนกว่าพวกเขาจะมีทรัพย์ภายในที่มั่นคงเสียก่อน เมื่อดินแดนถูกชำระล้างด้วยธรรมะอย่างสมบูรณ์แล้ว ประตูแห่งโชคชะตาจึงถูกเปิดออก บททดสอบแรก แร่ลึกลับและเพลิงแห่งโลภะ และสัญญาณแรกของการเปิดประตูก็เกิดขึ้นจริง หลังคำทำนายไม่นาน มีการค้นพบแร่ธาตุล้ำค่าที่ไม่เคยมีบันทึก ปรากฏขึ้นในบริเวณโขดหินโบราณแห่งหนึ่งในอีสาน แร่ที่วาววับกว่าทองคำและมีพลังงานลี้ลับที่มองไม่เห็นคอยปกปักรักษาไว้ นี่คือบททดสอบแรก เมื่อนายทุนผู้มีแต่ความโลภพยายามใช้เงินและเครื่องจักรเข้าปล้นชิงแร่ธาตุนั้น พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับพลังพิโรธของผู้เฝ้าขุมทรัพย์ เครื่องจักรพังทลาย ผู้คนถูกความคุ้มคลั่งเล่นงาน เพราะทรัพย์ที่ถูกปกปักรักษาไม่ยอมให้ใครที่จิตไม่บริสุทธิ์เข้าถึง แต่กลับกัน ชาวบ้านผู้มีศรัทธาที่รวมตัวกันทำพิธีบวงสรวงอย่างเรียบง่าย และอุทิศบุญกุศล กลับเป็นผู้ที่ได้รับพร ขุมทรัพย์แร่นั้นจึงถูกกระจายไปตามเส้นทางบุญที่พวกเขาเคยสร้างร่วมกัน ความมั่งคั่งนี้จึงไม่ได้มอบให้แก่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ให้แก่ผู้ที่มีบุญบารมี และเคารพแผ่นดินมากที่สุด การเผยตัวของสองจังหวัดทองคำและเจ้าเมืองลับแล ครับ และเมื่อผ่านบททดสอบแล้ว ก็ถึงเวลาที่โชคชะตาของสองจังหวัดจะถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ จังหวัดแรก ศูนย์กลางเศรษฐกิจ เริ่มเกิดปรากฏการณ์ดึงดูดทุนและปัญญาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน โครงการนวัตกรรมและโลจิสติกระดับโลกพุ่งเป้ามาที่นี่อย่างพร้อมเพรียง นี่คือการต่อยอดความมั่งคั่งทางวัตถุที่ถูกฝังไว้ตั้งแต่สมัยอาณาจักรโบราณ จังหวัดที่สองศูนย์กลางพลังงาน บริเวณลุ่มน้ำโขงที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน เริ่มมีปรากฏการณ์ทางน้ำที่แปลกประหลาด น้ำขึ้นน้ำลงผิดปกติ และการเห็นบั้งไฟพญานาคสีทองคำที่มากมายกว่าเดิม นี่คือความขัดแย้งในโลกบาดาล พญานาคผู้ทรงธรรมกำลังสู้กับพญานาคผู้มีโทสะ เพื่อให้ทรัพย์จากบาดาลถูกส่งมอบให้แก่แผ่นดินอีสาน และในช่วงเวลาที่ความวุ่นวายถึงขีดสุด ก็มีผู้พบเห็นปราสาทลับแลปรากฏตัวเหนือเมฆหมอกบนยอดเขาภูพาน นั่นคือการปรากฏตัวของเจ้าเมืองลับแล แห่งอาณาจักรโบราณ ที่ลุกขึ้นมาเป็นองค์ประธานแห่งคำทำนาย เจ้าเมืองลับแลกำลังประกาศว่า ความมั่งคั่งนี้จะอยู่ได้ ก็ต่อเมื่อคนอีสานรักษาฮีตฮอย จารีตประเพณี และความบริสุทธิ์ในจิตใจไว้เท่านั้น บทสรุป ภารกิจของผู้พิทักษ์1 ชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้เห็นทุกอย่าง ตั้งแต่การเริ่มต้นของคำทำนาย จนถึงการปรากฏตัวของเจ้าเมืองลับแล ความรุ่งเรืองของอีสานกำลังจะมาถึงจริง แต่ความรุ่งเรืองนี้มาพร้อมกับมรดกทางจิตวิญญาณ และความรับผิดชอบอันหนักอึ่ง จงจำไว้ ทองคำที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในรูปของแร่ธาตุ แต่อยู่ในศีลธรรมและความสามัคคีของพวกเราทุกคน คำทำนายของหลวงปู่ศิลาคือแสงสว่าง แต่การเดินตามแสงนั้นขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคน
ร่องรอยอาถรรพ์และพันธสัญญาแห่งแผ่นดิน เราต้องย้อนกลับไปหลายพันปี ก่อนที่ความเจริญจะมาถึง อีสานเคยเป็นดินแดนเถื่อนและอาถรรพ์เต็มไปด้วยตำนานการต่อสู้ของชนเผ่าโบราณ และพลังงานที่ดุดันของธรรมชาติ ภูเขาในกาฬสินธุ์เต็มไปด้วยไม้กลายเป็นหิน และซากฟอสซิลไดโนเสาร์ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่โบราณวัตถุ แต่เป็นหลักฐานของการสะสมพลังงานของธาตุดิน หิน และแร่ธาตุที่สั่งสมมานานนับร้อยล้านปี พลังงานนี้เองที่ถูกปกปักรักษาโดยเหล่าพญานาคและเทพารักษ์ผู้ดุดัน พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งถูกผนึกไว้ ผู้ใดที่มีจิตโลภหรือไม่เคารพยำเกรง ก็จะต้องพบกับความวิบัติ นั่นคือพันธสัญญาของแผ่นดินนี้ ทรัพย์ในดินจะมอบให้แก่ผู้มีศีลธรรมเท่านั้น ธรรมะคือใบเบิกทาง และการชำระแผ่นดินด้วยบารมี เพื่อที่จะปลดปล่อยพลังงานดี และเปลี่ยนอาถรรพ์ให้เป็นพร จึงต้องอาศัยมหาบารมีของพระอริยสงฆ์สายกรรมฐาน พระคุณเจ้าเหล่านั้นธุดงค์เข้าป่าลึก ไม่ใช่เพื่อแสวงหาลาภยศ แต่เพื่อชำระล้างจิตใจผู้คน และปรับสมดุลพลังงานของแผ่นดิน การสร้างวัดบนยอดเขา บนดินแดนที่เคยดุบัน คือการตอกเสาหลักธรรม คือการเปลี่ยนโทสะของสิ่งลี้ลับให้กลายเป็นเมตตา เมื่อแผ่นดินได้รับการชำระล้างอย่างสมบูรณ์แล้ว ประตูแห่งโอกาสที่หลวงปู่ศิลาทำนายไว้จึงเริ่มเปิดออก และสัญญาณแรกก็เกิดขึ้นจริง ณ ภูผาผึ้ง หรือในพื้นที่ใกล้เคียง มีการค้นพบแร่ธาตุลึกลับ ที่มีคุณสมบัติเหนือกว่าทองคำ ทันใดนั้นเงาแห่งความโลภก็แผ่ซ่านเข้ามา นายทุนกลุ่มแรกพยายามใช้เครื่องจักรเข้าปล้นชิงขุมทรัพย์นี้อย่างรวดเร็ว แต่พวกเขาต้องเผชิญกับพลังพิโรธที่มองไม่เห็น เครื่องจักรพังทลาย ผู้คนเกิดความคลุ้มคลั่ง เพราะพวกเขาเข้ามาด้วยจิตที่เต็มไปด้วยกิเลส แต่เมื่อชาวบ้านผู้มีศรัทธาที่เคยทำบุญร่วมกัน จัดพิธีบวงสรวงอย่างนอบน้อม แร่ธาตุเหล่านั้นจึงปรากฏให้เห็น เหตุการณ์นี้ได้ตอกย้ำว่า ความรวยของอีสานไม่ใช่ความรวยทางโลก แต่คือความรวยที่ผูกพันกับบุญบารมีและความบริสุทธิ์ของจิตใจ การเปิดตัวของสองจังหวัดทองคำและวิกฤตแห่งอำนาจมืด เมื่อบททดสอบแรกผ่านไป การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็มาถึง จังหวัดแรกกลายเป็นศูนย์กลางทางปัญญาและนวัตกรรม ดึงดูดเทคโนโลยีและทุนระดับโลกเข้าสู่ภูมิภาค นี่คือการต่อยอดความมั่นคงทางวัตถุที่ถูกฝังไว้ตั้งแต่สมัยอาณาจักรโบราณ จังหวัดที่สองริมฝั่งโขง เริ่มมีรายงานปรากฏการณ์ทางน้ำที่ผิดปกติ ระดับน้ำลดลงอย่างน่ากลัว เผยให้เห็นซากเมืองโบราณใต้น้ำที่เต็มไปด้วยรูปปั้นพญานาคที่กำลังส่งสัญญาณเตือน แต่เมื่อมีแสงสว่างก็มีเงาที่เข้มข้นขึ้น กลุ่มอำนาจมืดที่ถูกขับไล่ไป กลับสวมหน้ากากใหม่ พวกเขาเข้าครอบงำจิตใจของนักการเมืองและข้าราชการท้องถิ่น ให้ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการบิดเบือนเส้นทางบุญ พวกเขาพยายามทำลายจุดรวมพลังงานศักดิ์สิทธิ์ เพื่อหวังจะควบคุมความมั่งคั่งนี้แต่เพียงผู้เดียว การกระทำนี้ได้ปลุกให้เจ้าเมืองลับแล หรือกษัตริย์ผู้ซ่อนเร้นแห่งอาณาจักรโบราณ ต้องปรากฏตัวขึ้นเหนือเมฆหมอกบนยอดเขาภูพาน เพื่อประกาศคำพิพากษา มหาศึกแห่งจิตวิญญาณ และมรดกที่ต้องรักษา1 ชั่วโมงแห่งเรื่องเล่าได้นำเรามาถึงทางแยกที่สำคัญที่สุด แผ่นดินอีสานกำลังอยู่ในมหาศึกแห่งจิตวิญญาณ ระหว่างทองคำทางโลกที่เต็มไปด้วยกิเลส กับทองคำทางธรรมที่บริสุทธิ์ เจ้าเมืองลับแลและหลวงปู่ศิลาได้มอบพรและคำทำนายให้เราแล้ว แต่ท่านก็ได้กำหนดค่าไถ่ไว้เช่นกัน นั่นคือการเสียสละความโลภในจิตใจ หากคนอีสานยังคงรักษาศีลธรรมและฮีตฮอยไว้ได้ ความรุ่งเรืองนี้จะยั่งยืน และแผ่นดินจะกลายเป็นอาณาจักรทองคำที่โลกต้องยอมรับ แต่หากเราปล่อยให้เพลิงอสูรแห่งความโลภเข้ามาทำลาย ความวิบัติก็จะตามมาแทนที่ ชะตากรรมของอีสานอยู่ในมือของพวกเราทุกคนในตอนนี้ พิบัติ ความลับที่ถูกฝังไว้ใต้แผ่นดิน ไม่ใช่แค่ซากไดโนเสาร์หรือแร่ธาตุธรรมดา แต่คือขุมทรัพย์ที่ถูกปกปักรักษาโดยเหล่าพญานาคและเทพารักษ์ที่ทำหน้าที่ตามบัญชาสวรรค์ พวกเขาเฝ้ารอคอยเวลาที่เหมาะสม ที่ทรัพย์สมบัติเหล่านี้จะถูกเปิดเผย อานุภาพแห่งธรรมะ การชำระล้างครั้งใหญ่ แล้วอะไรที่เปลี่ยนดินแดนแห่งอาถรรพ์ให้เป็นดินแดนแห่งโอกาส คำตอบคือ มหาบารมีของพระอริยสงฆ์สายกรรมฐานที่ธุดงค์เข้ามาในพื้นที่นี้อย่างต่อเนื่อง พระคุณเจ้าเหล่านี้ไม่ได้เข้ามาเพื่อแสวงหาสมบัติ แต่เข้ามาเพื่อชำระล้างจิตลบ ด้วยการเจริญสติภาวนา ทุกครั้งที่มีการสร้างวัดบนยอดเขา บนดินแดนที่เคยดุดัน นั่นคือการตอกเสาหลักทางบุญ และการเปลี่ยนทิศทางพลังงานของแผ่นดิน หลวงปู่ศิลาและพระเกจิผู้ยิ่งใหญ่ในสายธรรมะ ท่านมองเห็นกระแสนี้ ท่านทราบดีว่า ทรัพย์ภายนอกจะไม่มาสู่ผู้คน จนกว่าพวกเขาจะมีทรัพย์ภายในที่มั่นคงเสียก่อน เมื่อดินแดนถูกชำระล้างด้วยธรรมะอย่างสมบูรณ์แล้ว ประตูแห่งโชคชะตาจึงถูกเปิดออก บททดสอบแรก และแร่ลึกลับและเพลิงแห่งโลภะ และสัญญาณแรกของการเปิดประตูก็เกิดขึ้นจริง หลังคำทำนายไม่นาน มีการค้นพบแร่ธาตุล้ำค่าที่ไม่เคยมีบันทึกปรากฏขึ้นในบริเวณโขดหินโบราณแห่งหนึ่งในอีสาน แร่ที่วาววับกว่าทองคำและมีพลังงานลี้ลับที่มองไม่เห็น คอยปกปักรักษาอยู่ นี่คือบททดสอบแรก เมื่อนายทุนผู้มีแต่ความโลภพยายามใช้เงินและเครื่องจักรเข้าปล้นชิงแร่ธาตุนั้น พวกเขาต้องเผชิญกับพลังพิโรธของผู้เฝ้าขุมทรัพย์ เครื่องจักรพังทลาย ผู้คนเกิดความคลุ้มคลั่ง เพราะทรัพย์ที่ถูกปกปักรักษาไม่ยอมให้ใครที่จิตไม่บริสุทธิ์เข้าถึง แต่กลับกัน ชาวบ้านผู้มีศรัทธาที่รวมตัวกันทำพิธีบวงสรวงอย่างเรียบง่าย และอุทิศบุญกุศล กลับเป็นผู้ที่ได้รับพร ขุมทรัพย์แร่นั้นจึงถูกกระจายไปตามเส้นทางบุญที่พวกเขาเคยสร้างร่วมกัน ความมั่งคั่งนี้จึงไม่ได้มอบให้แก่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ให้แก่ผู้ที่มีบุญบารมีและเคารพแผ่นดินมากที่สุด การเผยตัวของสองจังหวัดทองคำและเจ้าเมืองลับแล ครับ และเมื่อผ่านบททดสอบแล้ว ก็ถึงเวลาที่โชคชะตาของสองจังหวัดจะถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ จังหวัดแรก ศูนย์กลางเศรษฐกิจ เริ่มเกิดปรากฏการณ์ดึงดูดทุนและปัญญาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน โครงการนวัตกรรมและโลจิสติกระดับโลกพุ่งเป้ามาที่นี่อย่างพร้อมเพรียง นี่คือการต่อยอดความมั่งคั่งทางวัตถุที่ถูกฝังไว้ตั้งแต่สมัยอาณาจักรโบราณ จังหวัดที่2ศูนย์กลางพลังงาน บริเวณลุ่มน้ำโขงที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน เริ่มมีปรากฏการณ์ทางน้ำที่ผิดปกติ ระดับน้ำลดลงอย่างน่ากลัว เผยให้เห็นซากเมืองโบราณใต้น้ำที่เต็มไปด้วยรูปปั้นพญานาคที่กำลังส่งสัญญาณเตือน และในช่วงเวลาที่ความวุ่นวายถึงขีดสุด ก็มีผู้พบเห็น ปราสาทลับแล ปรากฏตัวเหนือเมฆหมอกบนยอดเขาภูพาน นั่นคือการปรากฏตัวของเจ้าเมืองผู้ซ่อนเร้นแห่งอาณาจักรโบราณ ที่ลุกขึ้นมาเป็นองค์ประธานแห่งคำทำนาย เจ้าเมืองลับแลกำลังประกาศว่า ความมั่งคั่งนี้จะอยู่ได้ ก็ต่อเมื่อคนอีสานรักษาฮีตฮอย คือจารีตประเพณี และความบริสุทธิ์ในจิตใจไว้เท่านั้น ภารกิจของผู้พิทักษ์1 ชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้เห็นทุกอย่างตั้งแต่การเริ่มต้นของคำทำนาย จนกระทั่งการปรากฏตัวของเจ้าเมืองลับแล ความรุ่งเรืองของอีสานกำลังจะมาถึงจริง แต่ความรุ่งเรืองนี้มาพร้อมกับมรดกทางจิตวิญญาณ และความรับผิดชอบอันหนักอึ่ง จงจำไว้ ทองคำที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในรูปของแร่ธาตุ แต่อยู่ในศีลธรรม และความสามัคคีของพวกเราทุกคน คำทำนายของหลวงปู่ศิลาคือแสงสว่าง แต่การเดินตามแสงนั้นขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคน แผ่นดินอีสานไม่ได้กำลังจะรวยแบบประเทศจีนที่สะสมทองคำ แผ่นดินอีสานกำลังจะรวยแบบมิติที่3คือรวยด้วยทรัพย์ภายนอก และรวยด้วยทรัพย์ภายในอย่างสมดุล นี่คือโอกาสสุดท้ายที่คนอีสานจะได้พิสูจน์ตนเองต่อโลก ต่อคำทำนาย และต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองแผ่นดิน ว่าพวกเขาคู่ควรกับมรดกอันยิ่งใหญ่นี้หรือไม่ คำทำนายได้เดินทางมาถึงบทสรุปแล้ว เส้นทางข้างหน้าถูกกำหนดด้วยพลังแห่งญาณ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพวกเราทุกคนในวันนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีสติและปัญญา ในการเป็นผู้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์แห่งความรุ่งเรืองของแผ่นดินอีสานแห่งนี้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าลี้ลับครั้งหน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องภูผากาฬสินธุ์ด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ ผมจะเสิร์ฟคลิปให้ชมคนแรกเลย